สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวบุษยมาศบุญจันทร์ นักศึกษาปวค รุ่นที่ 20/53 ค่ะ ซึ่งในวันนี้ดิฉันจะมานำเสนอสื่อแผ่นกระดานแม่เหล็กนะคะ โดยมีชื่อชุดว่าเชินถีร่างกายนะคะ โดยสื่อชุดนี้นะคะ มีวัตถุประสงค์คือ 1. เพื่อส่งเสริมทักษะด้านภาษาจีน 2. เพื่อส่งเสริมทักษะด้านความจำค่ะ โดยสื่อนี้นะคะสามารถนำไปใช้สำหรับเด็กมัธยมศึกษาตอนต้นได้ค่ะ โดยสื่อชุดนี้นะคะ มีความน่าสนใจก็คือ เด็กนักเรียนนะคะสามารถหยิบจับสัมผัสได้ด้วยตนเองนะคะ เด็กนักเรียนสามารถเรียนรู้ผ่านกระบวนการจับต้องนะคะ เพื่อส่งเสริมทักษะด้านความจำ เพื่อส่งเสริมทักษะทางด้านภาษาจีนได้อีกด้วยนะคะค่ะ ต่อไปนะคะ เราไปดูในส่วนของกระบวนการเรียนการสอนที่เด็กได้ใช้สื่อนี้กันเลยค่ะ เนาะเราก็ได้เรียนเกี่ยวกับพยัญชนะพินอิน เกี่ยวกับระบบร่างกายเนาะทีนี้ครูมีกิจกรรมมาให้เล่นนะคะ เกี่ยวกับเชิญถี่ร่างกายนะคะ ทีนี้ครูจะให้แต่ละกลุ่มออกมาช่วยกันติด พินอิน อันนี้นะ สมมติเหยียนแปลว่าอะไร ก็ใส่ไป เหยียนแปลว่าอะไร สมมติภาษาจีนตัวนี้นักเรียนก็ติดไว้แบบนี้ โดยจะให้เวลากี่นาทีดี2 นาที 2 นาทีนะคะ แต่ละกลุ่มจะให้เวลา2 นาที
3ค่ะ
3 นาทีก็ได้โอเคแต่ละกลุ่ม3 นาที กลุ่มละ3 นาทีนะ มีพินอินกับภาษาจีนนะคะ พินอินกับภาษาจีนพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
กลุ่มแรกกลุ่มที่4เชิญค่ะ
ได้เลยค่ะ
ถือไว้ก่อนค่ะ เริ่มค่ะ ผ่านไปแล้ว1 นาที
อีป๊อปง่วงมึงอ่ะ อันนี้ อันนี้
ระวังแม่เหล็ก
เย็นเย็นเย็นอยู่ไหนวะเย็นอยู่ไหนวะ
30 วินาทีผ่านไป
อันนี้อ่านว่าอะไรวะ พี่กูกวนให้ไปไหนอ่ะ
ไหน
เนี่ย อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้
เฮ้ยเดี๋ยวดิเดี๋ยวดูนี่ก่อน อันนี้อยู่ตรงนี้
กระซิบกระซาบอะไรกัน
อันนี้มันอยู่ตรงนี้ ตรงไหนวะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใครเอาสามไปไหนอ่ะ
เราจะไปรู้ไหม
เนี่ย
ดูดิ
อันนี้มันก็อยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอพี่กูก้อนอยู่นี่
1 นาที 25 วินาที
แล้วใครเอานี้มาใส่ของก้นเนี่ย
อันนี้จำได้ว่า
อุ้ยอันนี้คือ x ใครเอา x ไปไหน
เนี่ย x อะไม่นี่อันนี้
ไม่ใช่ x
เอ้าเดี๋ยวก็นี่อันนี้
อันนี้คืออะไร
ไหนอะ
คืออะไร
ตรงนี้มันจะมี x ใครเอา x ไปไหน ไม่ใช่
เอ๊ะยังไง
x มันอยู่ตรงนี้
นี่เหรอ
ไม่
อันนี้เท้ามึงจับไว้คนเดียวเลย
เอ้าก็กู
อันนี้เท้าเนี่ย
แล้วนี่คือ
อันเนี้ยเราจำแต่อันเนี้ย
2 นาที 12 วินาที
อันนี้เหรอมั้ง
อันนี้อันไหนเหลือนี่อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ใช่เหรอ อันนี้ใช่ไหมวะที่จริงอันนี้มันต้องอย่างนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่ถูกป๊อป
แล้วเอ็กใครเอาไปกินแล้ว
เอ็กอะไร
เอ็กอะไร
ดวงเป้าไหน
มันมีกูจำตัว
ยัง
มีกี่ตัวเหลือหนึ่งสองสามตรงนี้ตัวนึงสองสามสี่สี่หายไปไหนสี่ตัว
อุ้ยตรงนี้ไม่ใช่ตัวนี้ตัวนี้เป็นตัวขีดลง
2 นาที 42 วินาทีแล้วนะคะ
อุ้ยแล้วใครเอาตัวนี้ไปไหน
มันเหลืออยู่อันเดียว อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ อันแล้วแต่
2 นาที 54 วินาที
ขีดไว้ แล้วขามันอ่านว่าอะไรอ่ะ
หมดเวลาหมดเวลาค่ะ
มึงอ่ะเบียดอยู่นั่นแหละ
เดี๋ยวจำภาษาจีนขีดขีดไว้
มาดู เฉลย โค โคถูก กลุ่มหนึ่งเออถูกสองเรียนถูกใบหน้าโถฝ่าเส้นผมถูกหัวจืดลำคอถูกเสียปากถูกเปล่าถูกเปล่า ถูก โดดจางนิ้วมือถูกที่เหลือ ผิดนะที่เหลือผิดผิดผิดได้กี่คะแนน2 4 6 7ต่อไป คนที่3
นี่คือเอาไว้เก็บ
พร้อมเริ่มค่ะ
จะต้อง
อันนี้ของเราเดี๋ยว มีเวลาอยู่
เห็นไหมอันเนี้ย อันนี้ตรงนี้ตรงนี้
หน้าใครนะเต็มหน้า
ไม่ใช่ ตรงนี้บ้างบ้างตรงนี้เออก็ถูกแล้ว อันนี้ตรงนี้ตรงนี้ป่ะ เออ อันนี้บี ไม่ใช่อันนี้ป่ะเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้ อันนี้อะไรวะ ไม่ใช่ไม่ใช่
เราดูยืนรอ1 นาทีผ่านไป
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ใช่ ไม่ใช่ อะไรเนี่ย โอเคเรามาดูที่โอ๊ย เต็มตาเลย อันนี้กันไม่ใช่เนี่ย มันติดอะไรไม่รู้ มันไม่อยู่ เรื่องนี้มันเป็นจับอะไรไว้
1 นาที 40 วินาที เนี่ยมั่นใจแล้ว แน่ใจนะ นี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ อ่ะเชิญนั่งค่ะ
ใครต่อย
อ่ะอันนี้ โอ โอ เอียน โอ ตี โอ โอตา โอจือ เอ แอบจดหรือเปล่าเนี่ย เนาะ มีความ
เด็ก
เหรอ คุย เดียว
หมดเลย
เก่งมาก ถูกหมดค่ะ2 4 6 8 10 12 14
ได้15
ต่อไปกลุ่มถัดไป ไออันนี้1 นาที 55 อาจจะมีกลุ่มที่เหลืออาจจะถูกไงต่อไปกลุ่ม2พร้อม เริ่ม
อันนี้ไหนอะ ยังไงวะ อันนี้ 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 อันนี้จ้ะ บ้านใครวะ